ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีความยาวกว่า แปดร้อย กิโลเมตร หลังจากข้าหลวงฝรั่งเศสเข้ามาปักปันเขตแดนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ได้มีเหตุการณ์และมีประชาชนไปมาหาสู่ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครพัวพันกันไปหมด เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ผ่านมาหลายร้อยปี ในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่ควรนำมาเล่าให้ฟังก็คือ สงครามในกัมพูชา ซึ่งประชาชนนับล้านคนเสียชีวิตจากความทุกข์ยาก เจ็บป่วย ทารุณกรรม ถูกพิฆาตเข่นฆ่าจากคนในชาติที่แบ่งออกเป็นฝักเป็นฝ่าย ชาวกัมพูชาหลายแสนคนทะลักเข้ามาในดินแดนของไทย เล่าให้ฟังตอนนี้ ขอเปิดเผยศูนย์รองรับเขาอีด่าง อำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งในเวลานั้นยังไม่ได้จัดตั้งเป็นจังหวัดสระแก้วขึ้น สถานการณ์ที่ตรงนี้เคยเป็นสถานที่รักษาชีวิต ช่วยชีวิต และให้ชีวิตใหม่แก่ชาวกัมพูชานับแสนคน ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าคนไทยจะใจดีขนาดนี้ ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด พรพจน์ ผู้นำเขมรแดงจอมโหด ได้นำกำลังทหารโค่นล้มรัฐบาลของนายพลลอนนอล ซึ่งมีรัฐบาลสหรัฐสนับสนุนอยู่ ประชาชนชาวกัมพูชาหนีความอดอยากหนีการเข่นฆ่า ทยอยเข้ามาในดินแดนของประเทศไทย วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กองทัพเวียดนามราว หนึ่งแสนห้าหมื่น คน บุกเข้าดินแดนกัมพูชา ทหารเวียดนามที่ไม่เคยแพ้ใคร มีภารกิจคือขจัดโค่นล้มระบอบคอมมิวนิสต์ของนายพรพจน์ วันที่ แปด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพียงสองสัปดาห์เท่านั้น รถถังเวียดนามบุกตะลุยทะลุทะลวงเข้าบทขยี้เขมรแดง เข้ามาปักธงแห่งชัยชนะในกรุงพนมเปญ ชาวเขมรนับล้านคนที่ตกทุกข์ได้ยากจากจอมโหดพรพจน์ ได้โดนกองกำลังเวียดนามเข้ามากระหน่ำซ้ำอีกหนึ่งดอก เคราะห์กรรมระทมแสนสาหัสของพี่น้องชาวเขมร มีทางเลือกเดียวคือต้องเดินป่าเพื่อหลบหนีการจับกุมของทุกฝ่าย มุ่งหน้ามาทางตะวันตกเพื่อต้องเข้ามาในไทยให้ได้ ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา เริ่มมีพื้นที่รองรับดูแลชาวเขมรที่อพยพหนีร้อนมาพึ่งเย็นแล้ว วันที่ สิบเก้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นายกรัฐมนตรีของไทย พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ได้ออกนโยบายเปิดประตู แสดงออกถึงมนุษยธรรม อนุญาตให้ผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา ข้ามพรมแดนได้อย่างปลอดภัย และอาศัยอยู่ในสถานที่เฉพาะที่จัดเตรียมไว้ให้ การเลือกพื้นที่รองรับผู้หนีภัยสงครามนั้น ต้องถอยห่างออกจากพื้นที่ทางการรบ แต่ต้องไม่ลึกเข้ามาในดินแดนไทยมากจนเกินไปนัก พื้นที่แห่งหนึ่งที่ถูกเลือกอย่างเร่งด่วน นั่นก็คือบริเวณตีนเขาอีด่าง อำเภอตาพระยา ครอบคลุมพื้นที่ สองจุดสาม ตารางกิโลเมตร พื้นที่มีความลาดเอียง มีการระบายน้ำที่ดีเมื่อฝนตก สามารถรองรับคนได้เป็นแสน ด้านหน้านั้นจะเป็นถนน ด้านหลังจะเป็นเขาสูง ถือว่าเป็นรั้ว ก็พออนุโลมเป็นที่ตั้งค่ายได้เป็นอย่างดี สถานการณ์เวลานั้น พี่น้องชาวเขมร ทั้งชายหญิงและเด็กผู้น่าสงสาร ทะลักเข้ามาในดินแดนของไทย ตั้งแต่ชายแดนด้านอีสาน เรื่อยลงไปจนถึงตราด สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น และองค์กรระหว่างประเทศ ทั้งขอร้องเร่งรัดให้ไทย ให้เปิดพื้นที่รองรับอย่างเป็นทางการ เพื่อช่วยชีวิตชาวกัมพูชา รัฐบาลอนุมัติจัดตั้งพื้นที่เขาอีด่าง เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เท่าที่มีข้อมูลก็คือ สหประชาชาติและองค์กรระหว่างประเทศได้ให้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อช่วยเรื่องอพยพกับไทยด้วย เครื่องจักรเครื่องกลและคนงาน ทยอยปรับพื้นที่ออกแบบวางผังค่าย อาคารที่เกิดขึ้นก่อนก็คือโรงพยาบาล ชาวต่างชาติที่มาจากหลายประเทศทั่วโลกในภารกิจบรรเทาทุกข์ที่เรียกชื่อไม่สะดวกปากนักว่าเขาอีด่าง ซึ่งชาวต่างชาติจำยากมาก ออกเสียงก็ยากเช่นกัน ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือ เค เอช เอ โอ ไอ ดี เอ เอ็น จี ฝรั่งเห็นว่าเรียกยากเลยขอเรียกเป็นตัวย่อ เค ไอ ดี แทน ซึ่งง่ายมากขึ้น เรียกเป็นทางการก็คือ เขาอีด่าง Holding Center เค ไอ ดี เอช ซี ถ้าว่ากันตามตัวหนังสือก็บอกง่ายๆว่า เพื่อใช้เป็นศูนย์รองรับชั่วคราวสำหรับผู้ลี้ภัย เพื่อรอส่งตัวกลับประเทศกัมพูชาเมื่อสงครามยุติลง แต่ในความเป็นจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะเรื่องมันยืดยาวและใหญ่กว่านั้นมาก เมื่อค่ายแห่งนี้เริ่มก่อสร้าง วันแรกผู้หญิงและเด็กเขมรถูกลำเลียงเข้ามาราว สี่พันแปดร้อย คน และทยอยเข้ามาอย่างไม่หยุด นอนกลางดินกินกลางทราย แต่ปลอดภัยแน่นอนในดินแดนของไทย เมื่อมีงบประมาณ ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศมากกว่า สามสิบ หน่วย ผู้ปฏิบัติงานเป็นชาวต่างชาติที่ลงพื้นที่จริง เห็นสภาพความน่าสมเพช จึงมีการติดต่อตรงกับคนไทย จ้างรถบรรทุก ยานพาหนะเช่าจากคนไทย การตัดสินใจ การสั่งการจึงอยู่ในมือของผู้ปฏิบัติงานจากต่างประเทศ ในหลายเหตุการณ์เป็นการทำงานแบบไม่รู้ใครสั่ง คนกลุ่มนี้เข้ามาในค่ายได้ยังไง แต่ทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานของมนุษยธรรม เงินหลายร้อยล้านสะพัดในพื้นที่และจังหวัดที่ใกล้เคียง ไม้ไผ่ แฝกมุงหลังคา ลวดตะปู ผ้าพลาสติก เครื่องสุขภัณฑ์ สายไฟฟ้า ขันน้ำ แท้งน้ำ ท่อประปา ต่างๆมากมาย ถูกนำมาใช้งาน ทุกอย่างไหลลื่น ธุรกิจที่ดุดันอู้ฟู่ที่สุด คือรถบรรทุกน้ำจืด ที่ต้องนำน้ำจืดมาจากอำเภออรัญญประเทศ มาใช้ในค่ายเขาอีด่าง เพื่อดูแลคนเป็นแสน รถบรรทุกน้ำวิ่งทั้งวันทั้งคืน ส่งเข้าค่ายเขาอีด่างอย่างไม่หยุดหย่อน ในโรงพยาบาลในค่าย มีแต่หมอพยาบาล ซึ่งยอมรับว่าในค่ายนั้นมีมาตรฐานในการทำงานแบบมืออาชีพ เครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย ทำงานได้เทียบเท่ากับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ระบบการระบายน้ำสาธารณูปโภคในค่ายเขาอีด่างก็ไม่เลวทีเดียว ที่ต้องระลึกถึงก็คือ การรักษาพยาบาลในค่ายที่เอื้อเฟื้อต่อทหารไทยที่บาดเจ็บจากการสู้รบตามแนวชายแดน การผ่าตัดรักษาโรคมีมาตรฐานสูง รวมทั้งให้การดูแลประชาชนคนไทยในพื้นที่ด้วย จากพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม พื้นที่ตีนเขาอีด่าง กลายเป็นค่ายขนาดมหึมา มีน้ำ มีไฟฟ้า กลางคืนมีแสงสว่าง มีรั้วรอบขอบชิด แต่ก็มีการลักลอบหนีออกไปข้างนอกค่าย โดยการสนับสนุนของญาติและเพื่อนฝูงชาวกัมพูชา ที่เข้ามามีถิ่นฐานในไทยก่อนหน้านี้แล้วบ้าง รัฐบาลในเวลานั้นที่ใช้คำว่าพื้นที่รองรับหรือ Holding Center เพื่อมิให้เกิดการขยายเขตอำนาจของหน่วยงานต่างประเทศและตัวบุคคล รัฐบาลไม่ให้สถานะผู้ลี้ภัยหรือ Refugee เพื่อป้องกันการเรียกร้องความผูกพันจนกลายเป็นเรื่องทำนองหาเหาใส่หัว วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พี่น้องชาวเขมรถูกส่งตัวเข้ามาในค่ายอีก แปดหมื่นสี่พันแปดร้อย คน ระหว่างเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึงปลายเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีผู้ลี้ภัยเข้ามาในค่ายโดยเฉลี่ยวันละ หนึ่งพันหกร้อย คน เดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นำตัวชาวเขมรเข้ามาในค่ายรวมแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น คน สงครามที่ชาวเขมรด้วยกันไล่ฆ่าฟันกันเองในเขมรยังคงดำเนินต่อไป ทหารไทยได้วางกำลังตลอดแนวชายแดนนับหมื่นนาย ทุกฝ่ายเริ่มเป็นกังวลไม่คิดว่าจะบานปลายขนาดนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีการประชุมปรับเปลี่ยนนโยบายประกาศปิดรับผู้อพยพ แต่ในทางปฏิบัติแล้วก็ยังมีความอ่อนตัวเมตตาสงสารกันอยู่มาก ชาวเขมรที่รอดตายเข้ามาในค่ายได้แล้ว คนส่วนหนึ่งมีญาติพี่น้องอยู่ในยุโรป อเมริกา และประเทศอื่นๆ คนพวกนี้โชคดีที่สุด คนกลุ่มนี้ยื่นเรื่องขอเดินทางต่อไปยังประเทศที่สาม ทุกประเทศอนุญาตให้เดินทางและอำนวยความสะดวกให้ไปอเมริกาฝรั่งเศสเป็นต้น คนสำคัญที่เดินเท้าบุกป่าฝ่าดงรอดตายมาถึงเขาอีด่างก็คือ นายแพทย์เฮงงอ จากภาพยนตร์เรื่อง The Killing Fields ทำงานในโรงพยาบาล ไอ ซี อาร์ ซี ขนาด สี่ร้อย เตียง ในค่ายเขาอีด่าง ในปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รอดตายจากเขาอีด่างไปอยู่อเมริกา ภาพยนตร์เรื่อง Killing Fields หรือทุ่งสังหารที่ดังไปทั่วโลก ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เล่าเรื่องชาวกัมพูชาในยุคเขมรแดง โดยอาศัยเค้าโครงเรื่องจากประสบการณ์จริงของนักข่าวสามคน ได้แก่ซิดนีย์ ซานเบิร์ก นักข่าวชาวอเมริกัน ดิส ปราน ล่าม และนักข่าวชาวเขมร และจอห์น สเวน นักข่าวชาวอังกฤษ ภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งได้รับรางวัลออสการ์ครั้งที่ ห้าสิบเจ็ด ด้วย ชื่อ เค ไอ ดี หรือเขาอีด่าง ปรากฏในภาพยนตร์ที่วันนี้ก็เรียกดูได้ทางอินเทอร์เน็ต เล่าให้ฟังอยากลองให้เข้าไปดูกันครับ มีการลักลอบหนีเข้าออกจากค่ายตลอดเวลา ร้านค้า ตลาด ผู้คนในอำเภอตาพระยา คึกคักเป็นอย่างมาก ชาวต่างชาติที่เข้ามาปฏิบัติงาน ทำงานทางการแพทย์ ผู้ประสานงาน ล้วนมาขอเช่าบ้าน บ้างก็อยู่โรงแรมกันเป็นปี ร้านอาหารบาเบียในถนนอรัญญประเทศ ที่ห่างออกจากเขาอีด่างราว สามสิบ กิโลเมตร เต็มไปด้วยชาวต่างชาติที่นั่งกินนั่งดื่มกัน รถขับเคลื่อนสี่ล้อ เป็นพาหนะของเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์ วิ่งกันขวักไขว่หลายร้อยคันทั้งวันทั้งคืน ปะปนไปกับรถทหาร มีผู้สื่อข่าวต่างประเทศเข้ามาปักหลักเก็บภาพหฤโหด ความตาย คนตาย ถ่ายทำภาพยนตร์ ทำข่าวเสนอไปทั่วโลก อาหารกระป๋องที่โดดเด่นที่สุดก็คือ ทูน่ากระป๋องจากรัฐบาลญี่ปุ่น ซึ่งทำนำมาแจกจ่ายผู้อพยพที่หิวโหย รวมทั้งทหารที่ทำงานในสนามรบ เค ไอ ดี กลายเป็นแหล่งรวมมนุษย์ขนาด หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเศษๆ ซึ่งเจ้าภาพหลักในการบริหารจัดการก็คือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ที่พักชาวกัมพูชาสร้างด้วยไม้ไผ่ขนาดใหญ่ นอนรวมกันหลังคามุงจากเป็นแถวยาวสุดลูกหูลูกตา ซึ่งทำเอาไม้ไผ่ในจังหวัดที่ใกล้เคียง แฝก จาก ถูกนำมาเป็นหลังคา กลายเป็นของหายากขึ้นในทันที ตัวเลขที่ถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ก็คือ มีพี่น้องชาวกัมพูชาเข้ามาและหมุนออกไปประมาณ สองแสน คน บางคนก็สมัครใจขอกลับไปที่กัมพูชาเมื่อสงครามยุติลง คนเยอะเป็นแสน การบริหารจัดการอาหาร น้ำ เป็นเรื่องที่ชุลมุนไม่น้อย เจ้าหน้าที่จะทำทะเบียนครอบครัว นับจำนวนคนแล้วแบ่งอาหารตามจำนวนหัว เรื่องการมั่ว การหมกเม็ด โกงยอดคนเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เครื่องคอมพิวเตอร์เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มีคนเข้ามาเพิ่มและมีคนออกไปประเทศที่สาม มีเด็กที่เกิดใหม่บนแผ่นดินไทยก็ไม่น้อย เรื่องสัญชาติตามกฎหมายสูติบัตรเป็นเรื่องที่ต้องจัดการ กว่าจะได้ข้อยุติลง ก็ยืดเยื้อเรื้อรังมานานหลายปี เป็นปัญหาสำหรับการเดินทางไปต่างประเทศ เค ไอ ดี เป็นค่ายเดียวที่รองรับชาวเขมรทุกฝ่ายที่สู้รบกัน คือค่ายนี้เป็นกลาง ไม่ว่าทหารเขมรที่สู้รบกัน บาดเจ็บขาขาดแขนขาด โดนระเบิด ทุกฝ่ายจะมาใช้บริการของโรงพยาบาลเขาอีด่างทั้งสิ้น ข้อมูลที่ชาวต่างชาติบันทึกไว้ ณ เดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทีมแพทย์ที่ทำงานในโรงพยาบาลเด็ก ไอ ซี อาร์ ซี ประกอบไปด้วย ศัลยแพทย์ สี่ คน วิสัญญีแพทย์ สี่ คน และนางพยาบาล สิบสาม คน ที่ส่งมาจาก เก้า ประเทศ โดยสภากาชาดสากล มีประเทศเบลเยียม ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส ไอร์แลนด์ ญี่ปุ่น นอร์เวย์ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ และอังกฤษ ผู้ประสานงานทางการแพทย์และผู้ดูแลโรงพยาบาลมาจากประเทศนิวซีแลนด์และแคนาดา เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทั้งไทยและเขมรรวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ คนถูกส่งมาช่วยเหลือการทำงานด้วย เขาอีด่างเป็นค่ายผู้อพยพชาวกัมพูชาที่มั่นคงที่สุด เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และปิดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ข้อมูลที่ชาวต่างชาติบันทึกไว้แบบนึกไม่ถึงก็คือ ถึงแม้จะเป็นโรงเรือนที่นอนรวมกันเป็นกลุ่มก้อนก็ตาม ในเดือนธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้มีเด็กที่เกิดใหม่ในค่ายนี้ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบสาม คน เด็กที่เกิดในปีโน้นมาถึงปัจจุบันนั้น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะอายุครบ สี่สิบสอง ปี ป่านนี้กระจายกันอยู่ทั่วโลก รวมทั้งกลับไปกัมพูชาแล้วก็มี พวกที่มาทางบกคือคนที่ถูกปล้น ถูกข่มขืน รอนแรมมาในป่า เดินถนนก็ไม่ได้ หลบการจับกุมและการสังหาร พี่น้องชาวเขมรที่มาทางบกนี้มีการป่วยไข้มาทั้งสิ้น เช่น มาลาเรีย อุจจาระร่วงอย่างรุนแรง ขาดอาหาร ซึ่งทหารไทยที่อยู่ตามแนวชายแดน มีมนุษยธรรม ดูแลให้ข้าวให้น้ำและรักษาพยาบาลด้วย กลุ่มที่หนีตายเข้ามาทางจังหวัดปราจีนบุรี จะส่งต่อมายังค่ายเขาอีด่าง ที่อนาจใจที่สุดที่แพร่ทางโลกอินเทอร์เน็ตก็คือ ภาพของเด็กทารกที่ผอมโกรกในอ้อมกอดของผู้เป็นแม่ที่หมดสภาพความเป็นมนุษย์ มันคือโศกนาฏกรรมของมนุษยชาติที่พี่น้องคนในชาติเดียวกันกระทำต่อกันที่เกิดขึ้นใกล้กับประเทศไทย วันที่ หก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นายเคิร์ต วันไฮ เลขาธิการสหประชาชาติเคยไปเยี่ยมโรงพยาบาลเขาอีด่าง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นายฮาเวียร์ เปเรส เดอเควยา เลขาธิการสหประชาชาติก็ไปเยี่ยมด้วย วันที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์ และสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง โรซาลิน คาร์เตอร์ ก็มาเยี่ยมด้วยเช่นกัน ขอบอกเล่าต่อคนไทยให้ทราบ ค่ายเขาอีด่างได้ช่วยชีวิตคนเป็นแสน ที่คิดว่ามหึมาที่สุดแล้วก็ไม่จริงทั้งหมด เพราะว่าในระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวียดนามก็ได้มีการรุกใหญ่ต่อกัมพูชาแบบขอเช็คบิล เกิดสึนามิคลื่นมนุษย์ชาวกัมพูชานับแสนเข้ามาอีกละรอก สหประชาชาติขอให้ไทยตั้งค่ายยักษ์ขึ้นอีก เรียกว่าค่ายที่สอง คือไซต์ทู อยู่ที่บ้านทับไทย ตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยา คราวนี้เข้ามามากกว่าเขาอีด่างซะอีก รอบนี้จัดเต็ม มีชาวกัมพูชาหนีตายเข้ามาราวสองแสนคน ซึ่งสุภาษิตของไทยได้กล่าวไว้ก็คือ เมื่อใครมาถึงเรือนชานก็ต้องต้อนรับ ค่ายที่สอง หรือไซต์ทู ถูกปิดตัวลงในกลางปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก และประชากรส่วนใหญ่เดินทางกลับกัมพูชาโดยสมัครใจ ค่ายเขมรรออพยพไซต์สองนี้ ปัจจุบันเป็นพื้นที่โครงการทับทิมสยาม เมื่อสงครามยุติสิ้นสุดลง มีการจัดตั้งเขมรสี่ฝ่าย รัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน ได้ปรับเปลี่ยนนโยบาย แปรสนามรบเป็นสนามการค้า การหนีภัยสงครามของชาวกัมพูชาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีค่ายผู้อพยพหลักและค่ายย่อยไม่น้อยกว่า หกสิบ แห่ง ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา และก็ยังมีค่ายผู้หนีภัยจากการสู้รบทางฟากฝั่งตะวันตกตลอดแนวชายแดนไทยเมียนมาอีก โอกาสหน้าผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ดินแดนไทยแลนด์ มีศิษย์เก่า มีแขกเหรื่อมาเยือนแล้วก็จากไปตลอดเวลา บางคนก็กล้าบอกความจริงว่าตัวเองนั้นได้รอดตายเพราะเขาอีด่าง บางคนก็ขอปกปิดไว้เพราะอาย แต่เรื่องนี้คนไทยทุกคนต้องรับทราบโดยทั่วกันนะครับ ขอขอบคุณบทความพลเอกนิพัทธ์ทองเล็ก เผยแพร่โดยมติชน